สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง family เอ้ยไม่ใช่
วง
<laughs> มาพบกับช่องผักบุ้งแฟมิลี่
แฟมิลี่
งงนะคะนี่ชื่อช่องตัวเองตั้งนะคะ Family for Me นะคะ
อะไรคะคุณ
ตั้งเองค่ะ
วันนี้มีอะไรลูก
วันนี้เรานะคะเห็นมีกล่องแบบนี้นะคะเราจะไปว่ายน้ำกันนะคะทุกคนโอ้ย
ชุดว่ายน้ำมาดิ
ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น
อ๋ออะไรเนี่ยตื่นเต้นเนี่ยแกะได้ไหม
แกะเลยสิคะโอ้โหเอาโชว์ก่อนสักขนาดนี้
ป่ะแกะดู จะรออะไร
กล่องนี้นะเป็นกล่องแม่ว่าจาก YouTube นะใช่ไหม อ่ะพ่อลองแกะดูซิอ้
เดาไม่ถูก
ระวังแตกค่ะ
าว
ระวังแตก
เฮ้ยตกแตกไปหรือยังคะบุ้ง
เบาที่สุดลูกเบาที่สุดเบาที่สุด
นี่นะคะระวังแตกนะทุกคนแตกไปหรือยังเนี่ย
โอ้ยโทษโทษ
โอเคแกะเลยค่ะคุณพ่อ
เอาแกะเลย
แกะเลย
อ้าว
แกะเลยมันไกลนะครับเราอยู่เชียงใหม่นะ
ตลกไหมตลกไหม
แกะที่เลย
ระวังนะคะเด็กๆทุกคนนี่คะใช้กรรไกรต้องระวังเลยทำหน้า
แกะครับแกะ
ดีใจมาก
เราตัดนี้แล้วเราให้ผักบุ้งแกะได้ครับอ้าวแกะเลยครับ
แพทเรา ใช่ค่ะ ชืบอะชืบอะชืบ
เอาดึง
เป็นชื่อที่อยู่ของเรา อ้าว
เอาเลย เอาเลย
โอเค
แกะ ลุยลุยไปไปไป
เดี๋ยวพ่อหลับตานะพ่อลุ้นพ่อลุ้นพ่อลุ้น
ไม่ต้องหลับตาพ่อลืมตาเลย
เอาเหรอ เอานะพร้อม
เราไปดู พร้อมกันทุกคน
ไปรีบเปิด
หนึ่งสองไข่แน่นอนระวังแตก
อุ้ย
ระวังแตกครับ
พ่อ
นี่ระวังแตกนะใจเย็นใจเย็นค่ะ
ระวังแตกลูก ลูกเอาช่วยกัน
เรากรอบแกะบับเบิ้ลออกก่อนให้หมดไหม
เอายัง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 เอา
โอ้ยนี่นะขอดูกล่องข้างนอกก่อนนี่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  YouTube เขาส่งมาให้เขาบอกว่า
โอ้ โหนี่ผักบุ้งยูทูบบอกให้ตบมือก่อน
สแกนนะเขาบอกว่าสแก
เอาไม่ใช่เหรอ
น create แล้วก็แชร์นะเป็น YouTube Creator Award อุ้ยเป็นรางวัลที่เราได้
อ๋อนี่ไงเนี่ยนี่ว่าให้ตบมือเอาตบมือก่อน
ใช่ที่ไหน
มาดิ
ให้ตบมือไง
นี่ อะไรคะสองคนพ่อลูก
หุยหุยอะไรอะอะไรอะไร
อะไรอะ
กระดาษเปล่าระวังแตก
ไม่ใช่ระวังแตก
อ่านดูสิอ่านดูเขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่ายังไงอ่านก่อนทุกคนต้องอ่านนะคะวุ้งอ่านสิคะลูกเขาอ่านว่ายังไงเขาวุ้งอ่านค่ะ
ระวังแตก อ๋อ สวัสดีค่ะ creator ทาง YouTube ประเทศไทยขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จ1,000,000
อืม อ่า
ผู้ติดตามของท่านที่เกิดขึ้นในช่วงโควิด ที่แสนท้าทายนะ ความสำเร็จของท่านคือหนึ่งในความภาคภูมิใจ และสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นบน YouTube เราขอส่งของที่ระลึกพิเศษนี้มาให้กับท่าน เพื่อจำลองบรรยากาศการรับรางวัลและร่วมงานฉลองกับท่านผ่าน AR โดยเราได้แนบเอกสาร วิธีการใช้งานมาให้ด้วยนะ อย่าลืมเล่นและโพสต์แบบสาธารณะพร้อมกับติด #LetterAwardTH เพื่อร่วมฉลองไปพร้อมๆกับช่องอื่นๆตลอดเดือนธันวานี้ทางนี้หากช่องของท่านยังไม่ได้รับโล่ ขอบคุณในทุกพลังความสร้างสรรค์ที่ทุกท่านแบ่งบน YouTube
เขาส่งมาให้ทำอะไรพ่อ
นี่ไงเมื่อกี้พ่อจับใจความได้ไงเนี่ย
เอาพอแล้วถ้าอ่านจับใจความได้พอแล้ว
<laughs> อ่ะ
หนึ่งสอง
เฮ้ยใครไม่ใช่
อุ้ยอันนี้ไม่ใช่ อันนี้อะไร
อะไรอีกเนี่ย
นี่ที่ให้มานี่คือนี่ไงลูกนี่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
นี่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 
อ๋อเขาบอกให้
อ๋อ
นี่เขาวิธีการฉลองไง เขาบอกสแกน create แล้วก็แชร์ใช่ไหม
มันมี
อ๋อเขาแท่งนี้ตั้งขึ้นมาเอาแท่งนี้ตั้งขึ้นมา
เดี๋ยวของ
อ๋อ ที่จริงเราต้องใช้โล่สิโล่1
อ๋อ
ล้านอ่ะ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ตอนนี้นะคะเรานะคะเป็นวันปีใหม่นะคะ
ใช่หลังจากปีใหม่ แล้วเราได้รับของขวัญจาก YouTube วันนี้นะ
ใช่
โอ้
คะ
ค่ะเรา
อะไรเนี่ย
ครบ1 ล้าน subscribe แล้วค่ะ
แกะดูซิแกะดูซิคะแกะดูสิคะ
โอเคนะคะตอนนี้นะคะ
อะไรคะ อย่าเพิ่งทะเลาะกันค่ะสองคนค่ะ
โอเคครับแกะครับแกะแกะแกะ
อ่ะแกะเลย
1
แกะ โอ
2
้
3ทะดา
โอ้
โอ้
ถอดออกมาเลยค่ะถอดมาจากถุงเลยลูกอ่ะแกะมาจากถุงเลยนะคะโอ้โห
แกะมาแกะมา เอาลูก
นี่นะคะ สีทองนะคะ
เอา อ่ะ
เรารอคอยมานานมากนะคะ
โอ้ โห กี่ปีเนี่ยกว่าจะได้เนี่ย
นี่นะคะโล่ทอง โอ้นานมาก
หลายปีค่ะ
โอ้ตั้งแต่ผักบุ้งตัวแค่เนี้ยครับ
นะคะกว่าเราจะได้ ใช่ไหมคุณพ่อ
เวอร์พุ่งไม่
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวพ่อ
เดี๋ยวนี่ลงแถวนี้นะ
ค่ะ
ต้องระวังมันบาดมือนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
โอ้
อ่ะ
อ่ะผักบุ้ง
เราแกะกล่องนี้นะคะอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้มาไว้ตรงพ่อก็ได้
ลงครึ่งจบไม่ได้กิน
ไหนดูดิดูดิดูดิ
วิธีนี้คุณแม่อ่านดูนะคะเขาบอกว่าให้
อะไรอ่ะ
วิธีการฉลอง Creator Award ในรูปแบบ AR นะคะเปิดสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตสแกน QR Code นะ แล้วก็อ๋อตั้งขึ้นใช่ไหม แล้วก็ขยาย แล้วก็ถ่ายวิดีโอ แล้วก็แชร์ได้เลยนะคะ โอ้โห
โอ้
นี่นะคะ เขามีวิธีอยู่ข้างหลังถอดออกมาค่ะ
เยี่ยมเลย
แผ่นป้ายตั้ง
ถอดมาถอดมาอันนี้เลยใช่ไหม
เอา ใช่ค่ะ นั่นเป็นขาตั้งมันค่ะ
แกะแกะครับแกะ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 
นี่ขาตั้งตามวิธีนี้นะคะคุณพ่อนี่เขามีที่เสียบแบบ
โอเค
ผู้ฉีกไปแล้วอ่ะ
นี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ แกะได้เลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม ต้งคุณพ่อ
เดี๋ยวัที่ตั้งที่ตั้ง
ตั้งนะคะ
โอเคครับที่โอเคเอาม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 า
แท็บเล็ต
มา
แท็บเล็ต ทำไมเขาส่งแท็บเล็ตมาให้เนี่ย
นี่ตรงนี้
อ้าว
ไม่ใช่แท็บเล็ต
อ้าว
เอาเสียบสิครับเสียบเสียบ
เสียบค่ะเอา
ไม่ขอเสียบ
เอาเสียบเลยครับเสียบ
แกะ โอ
เยี่ยมเอ้
้
เย้เดี๋ยว
ยอะไรถูกแล้วไง นี่ไงตามนี่ไงถูกแล้ว
อ๋อนึกว่ามีสองด้าน
ถูกต้องแล้วแบบนี้นะคะ
แล้ว ก็ นี่ใช่ไหม
เดี๋ยวคุณแม่จะสแกน QR code เราจะดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ
ดูสิดูสิเกิดอะไรขึ้น